สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกันเช่นเคยค่ะ กับคุณครูจิราวรรณหรือคุณครูองุ่น ในรายวิชาเสริมทักษะภาษาไทยในระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 2 ค่ะ เรื่อง หลักการเขียนคำอ่าน คำที่มีตัวสะกดตรงมาตราและไม่ตรงมาตรา และคำที่ออกเสียงไอ หลักการเขียนคำอ่าน คำที่มีตัวสะกดตรงมาตราและไม่ตรงมาตรา และคำที่ออกเสียงไอ ก่อนเริ่มเรียน เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมค่ะ แบบฝึกหัดเสริมทักษะภาษาไทย ดินสอ ยางลบ สมุด เตรียมพร้อมแล้ว ไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ หลักการเขียนคำอ่านคำที่มีตัวสะกดตรงมาตราและไม่ตรงมาตรา ค่ะ เราจะมาเริ่มที่การเขียนคำอ่านคำที่มีตัวสะกดตรงมาตรากันก่อนนะคะ เมื่อเขียนคำอ่านของคำที่มีตัวสะกดตรงมาตรา คำที่สะกดด้วย กอไก่ งองู ดอเด็ก นอหนู บอใบไม้ มอม้า ยอยักษ์ และวอแหวนค่ะ ให้ใช้ตัวสะกดเดิมเวลาเขียนคำอ่าน เช่น บ้าน กาว ยาย มุม คำแรกนะคะ อ่านพร้อมๆกันค่ะเด็กๆ บ้าน อ่านว่าบ้าน กาว อ่านว่ากาว ยาย อ่านว่ายาย มุม อ่านว่ามุม ค่ะ ถ้าเด็กๆสังเกตนะคะ ตัวสะกดสีแดงที่คุณครูใส่ไว้นะคะ และก็ขีดเส้นใต้ เด็กๆจะเห็นว่าคำศัพท์และคำอ่าน จะเขียน เหมือนกันเลยนะคะ ค่ะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันค่ะ ตัวอย่างคำแรกนะคะ คึก คัก อ่านว่า คึก คัก มีความหมายว่ากระปี้กระเป๋า มีชีวิตชีวา แข็งแรง คำที่สองค่ะ งู เขียว อ่านว่า งู เขียว หมายถึง งูที่มีพิษอ่อนๆ ไม่มีผลกับมนุษย์ค่ะ ที่สามารถพบได้บ่อยตามบ้านเรือน 3. มะยม อ่านว่า มะยม หมายถึงต้นไม้ชนิดหนึ่ง ผลกลม เป็นเฟืองๆ มีรสชาติเปรี้ยวค่ะ ต่อมาค่ะ คำที่ 4 ระเบียบ อ่านว่า ระเบียบ หมายถึงแบบแผนที่วางไว้เป็นแนวปฏิบัติเพื่อควบคุมให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน คำที่ 5 ค่ะ บ้านเรือน อ่านว่า บ้านเรือน หมายถึง บ้านที่อยู่อาศัย คำที่ 6 ค่ะ โวยวาย อ่านว่า โวยวาย หมายถึงส่งเสียงร้องเอะอะเพราะไม่พอใจ คำที่ 7 ค่ะ กุ้ง แห้ง อ่านว่า กุ้ง แห้ง หมายถึงกุ้งทะเลตากแห้ง คำสุดท้ายค่ะ ตลาดนัด อ่านว่า ตลาดนัด หมายถึงตลาดที่ซื้อขายของเฉพาะในวันที่กำหนดเท่านั้น ต่อมามาดูการเขียนคำอ่านคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงมาตราบ้างนะคะ เมื่อเขียนคำอ่านที่มีตัวสะกดไม่ตรงมาตรา เวลาเขียนคำอ่านให้ใช้ตัวสะกดตรงมาตรา ส่วนใหญ่จะเป็นคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดต่อไปนี้ค่ะ 1. มาตราตัวสะกดแม่กก 2. มาตราตัวสะกดแม่กล 3. มาตราตัวสะกดแม่กบ และ 4. มาตราตัวสะกดแม่กดค่ะ มาตราแรกนะคะ มาตราตัวสะกดแม่กกมี ขอไข่ คอควาย คอระฆัง เป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรา เวลาอ่านออกเสียงเหมือนมีกอไก่สะกด ดังนั้นเมื่อเวลาเขียนคำอ่าน ให้ใช้กอไก่เป็นตัวสะกดค่ะ เช่น โรค อ่านว่า โรค เด็กๆเห็นไหมคะ คำศัพท์ คอควาย สะกด เมื่อเปลี่ยนเป็นคำอ่าน จะเปลี่ยนเป็นใช้กอไก่ ต่อมาค่ะ สุข อ่านว่า สุข สุข คำศัพท์ขอไข่สะกด เมื่อเขียนคำอ่านจะเปลี่ยนขอไข่เป็นกอไก่ค่ะ มาดูตัวอย่างของคำกันบ้างนะคะ ที่อยู่ในมาตราแม่กก คำแรกค่ะ ก้อน เมฆ อ่านว่า ก้อน เมฆ คำที่สองค่ะ ภาค เรียน อ่านว่า ภาค เรียน ต่อมามาตราตัวสะกดแม่กบค่ะ มี ปอปา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภาค่ะ เป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรา เวลาอ่านออกเสียง เหมือนมีบอใบไม้สะกด ดังนั้นเมื่อเขียนคำอ่าน ให้ใช้บอใบไม้เป็นตัวสะกดค่ะ เช่น ภาพ อ่านว่า ภาพ ธูป อ่านว่า ธูป อย่างเช่นคำว่าภาพ คำศัพท์ เราจะใช้พอพานสะกด แต่เมื่อเปลี่ยนเป็นคำอ่าน เราจะเปลี่ยนเป็นบอใบไม้ ธูป เช่นกันค่ะ ใช้ปอปาสะกด เมื่อเขียนคำอ่าน เราจะเปลี่ยนเป็นบอใบไม้เช่นกัน มาดูตัวอย่างคำกันค่ะ คำแรกค่ะ ยีราฟ อ่านว่า ยีราฟ ฟอฟัน เราก็จะเปลี่ยนเป็นบอใบไม้เมื่อเขียนคำอ่านนะคะ คำที่สองค่ะ ทัพพี อ่านว่า ทัพพี เห็นไหมคะเด็กๆ พอพาน เราก็จะเปลี่ยนเป็นบอใบไม้นะคะ ต่อมาค่ะ มาตราตัวสะกดแม่กล มีนอเนน ยอหญิง รอเรือ ลอลิง และลอจุฬา เป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรา เวลาอ่านออกเสียง เช่นเคยค่ะ เหมือนมีนอหนูสะกด ดังนั้นเมื่อเขียนคำอ่าน ให้ใช้นอหนูเป็นตัวสะกด เช่น สัญญา อ่านว่า สัญญา ทหาร อ่านว่า ทหาร เห็นตัวสีแดงไหมคะ ที่คุณครูใส่ไว้ให้ค่ะ อย่างยอหญิง สัญญา สัน มียอหญิงเป็นตัวสะกด เมื่อเขียนคำอ่านก็จะเปลี่ยนเป็นนอหนู ทหาร หาร รอเรือสะกดคำว่าหาร เมื่อเขียนคำอ่านก็จะเปลี่ยนเป็นนอหนูค่ะ ค่ะมาดูตัวอย่างคำกันนะคะคำแรกปีขานอ่านว่าปีขานคำว่าขานลอลิงเป็นตัวสะกดเมื่อเขียนคำอ่านก็เปลี่ยนเป็นนอหนู บุญคุณ อ่านว่าบุญคุณ บุญยอหญิงสะกดก็เปลี่ยนเป็นนอหนูคุณนอเนนสะกดก็เปลี่ยนเป็นนอหนูนั่นเองค่ะ ต่อมามาตราตัวสะกดแม่กด มีจอจานชอช้าง ซอโซ่ ตอปันตักดอชดา ถอฐานทอนางมุนโททอพุเท่า ตอเต่า ถอถุง ทอธง สอศาลาสอบรสี และสอเสือค่ะที่เป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตราเวลาอ่านออกเสียงเหมือนมีดอเด็กสะกดดังนั้นเมื่อเขียนคำอ่านให้ใช้ดอเด็กเป็นตัวสะกดเช่น ตำรวจ อ่านว่าตำรวจ พืชอ่านว่าพืช อย่างเช่นคำว่าตำรวจก็เช่นกันนะคะรวดใช้จอจาน สะกดเมื่อเขียนคำอ่านก็เปลี่ยนเป็นดอเด็กพืชชอช้างสะกด เมื่อเขียนคำอ่านก็เปลี่ยนเป็นดอเด็กสะกดค่ะ มาดูตัวอย่างคำกันค่ะ คำแรกวิทยุ วิทยุนะคะ ทอ ทหาร สะกดคำว่าวิทยุนะคะเมื่อเขียนคำอ่านก็เปลี่ยนเป็นดอเด็ก ต่อมาคำว่าพยาครุฑ อ่านว่าพยาครุฑ ครุฑทอนางมุนโทสะกดก็เปลี่ยนเป็นดอเด็กค่ะเมื่อเขียนคำอ่าน ต่อมาเรามาดูหลักการเขียนคำอ่านที่ออกเสียงไอกันบ้างนะคะ การเขียนคำอ่านคำที่ออกเสียงไอ คำที่ออกเสียงไอเวลาเขียนคำอ่านให้ใช้สระไอ หรือเราเรียกเต็มๆว่าสระไอไม้มลายค่ะ แทนนะคะเช่นดังตัวอย่างเลยค่ะ ไข อ่านว่าไข ใจ อ่านว่าใจ ไลอ่านว่าไล ใส อ่านว่าใส เดี๋ยวมาดูตัวอย่างคำกันค่ะ เยาวัยอ่านว่าเยาวัย เด็กๆเห็นไหมคะที่คุณครูใส่เป็นตัวอักษรสีแดงไว้ให้ คำว่าวัย เปลี่ยนเป็น สระไอไม้มลาย คำต่อมาค่ะ ปัจจัยอ่านว่าปัจจัย ต่อมาค่ะวินัยอ่านว่าวินัย อาศัยอ่านว่าอาศัย เด็กๆดูตามไปด้วยนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราลองมาทดสอบความเข้าใจกันดูนะคะว่าเด็กๆมีความเข้าใจกันมากน้อยขนาดไหน คำถามแรกค่ะข้อใดเขียนเป็นคำอ่านได้ถูกต้อง กอไก่ค่ะบ้าน เรือน ขอไข่ วัชพืช ขอควาย ถูกทุกข้อ เด็กๆเห็นว่า ข้อใดที่เขียนคำอ่านได้ถูกต้อง คิดว่าข้อไหนคะ ถูกทุกข้อค่ะข้อนี้อย่างเช่นคำว่าบ้านเรือนเขียนคำอ่านถูกต้องแล้วนะคะเพราะว่าทำไม ใช่ค่ะเป็นตัวสะกดที่ตรงมาตราทั้งคำว่าบ้านแล้วก็คำว่าเรือนเลย ส่วนขอไข่วัชพืชนะคะก็ ทำไมคะ ใช่ถูกต้องค่ะอย่างเช่นคำว่าพืชก็เป็นตัวสะกดที่ ทำไมคะ ไม่ตรงมาตรานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกทุกข้อค่ะ ต่อมานะคะ ข้อใดเขียนเป็นคำอ่านที่เป็นตัวสะกด ไม่ตรงมาตราได้ถูกต้อง ข้อใดเขียนเป็นคำอ่านที่เป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตราได้ถูกต้อง กอไก่ค่ะ สีแดง ขอไข่ค่ะ น้ำเชี่ยว คอควายค่ะกระดาษ เด็กๆคิดว่าข้อไหนคะ ค่ะ คอควายค่ะ กระดาษ เพราะว่าคำถามเขาถามว่าคำอ่านที่เป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตรา กอไก่ ตรงมาตราค่ะ ขอไข่ก็ตรงมาตรา แต่คอควาย ทำไมคะ ไม่ตรงมาตรา นะคะ เพราะว่ากระดาษ ดาษต้อง ทำไมคะ เป็นสบฤษีสะกดก็เปลี่ยนเป็นดอเด็กหรือมาตราแม่กดนั่นเอง มาดูข้อต่อมาค่ะ ข้อใดเขียนเป็นคำอ่านที่เป็นตัวสะกด ตรงมาตราได้ถูกต้อง ข้อใดเขียนเป็นคำอ่านที่เป็นตัวสะกดตรงมาตราได้ถูกต้อง เด็กๆคิดว่าข้อไหนคะกอไก่ชีวิต ขอไข่นายร้อย คอควายบวกเลข ข้อไหนคะที่เป็นตัวสะกดตรงมาตรา ติ๊กตอกติ๊กตอก ถูกต้องค่ะขอไข่นั่นเองนะคะที่เป็นตัวสะกดที่ตรงมาตรา อย่างกอไก่ก็เป็นแม่กดไม่ตรงมาตรานะคะคอควายมาตราตัวสะกดอะไรคะกอไก่ แม่กก นะคะ ส่วนข้อที่ถูกต้องก็คือขอไข่ นายร้อยนั่นเองนะคะสามข้อนี้มีใครถูกหมดเลยปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ ต่อไปนี้นะคะเป็น คำสั่งให้นักเรียน ทำแบบฝึกหัดที่3นะคะ หน้าที่10ถึง12นะคะในแบบฝึก เสริมทักษะภาษาไทยหน้าที่10 11 12นะคะ3หน้า นะคะ ถ้าใครไม่ทราบว่าหน้าไหนให้ดูตัวอย่างตามคลิปได้เลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วเด็กๆคนไหนไม่เข้าใจหรือสงสัยตรงไหนให้ลองกลับไป ดูคลิปทบทวนนะคะอีกรอบก็ได้หรืออาจจะอ่านในเอกสารเพิ่มเติมในแบบฝึกหัดก็ได้นะคะค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ลาไปก่อนค่ะเด็กๆพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ